เออแล้วพี่เต๋าก็มองแต่พี่แอร์ไอ้พี่เต๋าถือป้ายพี่เต๋าพี่เต๋าไม่มอง
พี่เต๋าไม่เคยขอร้องพี่เต๋าเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเธอเปิดเปิดเปิด
วันนี้วันแรก
จริงๆขอซิก้าเห็นฟันได้ไหมพี่เต๋านะ
นะ
ไม่ชินจริงๆครับ
จ้า
ไม่ต่างไม่ชิน
ปากกามันจะซักมันจะล้างออกปะ
ไม่ออกมั้งอันนี้หนูเลือกมาดี
เรา ดูขาเราไหม เราเนี่ยตัวเองจะขาดจะพัง
ขอใหม่ได้ไหมซักเรือออกอ่ะ
ออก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 เดี๋ยวแป๊บ
หัวใหญ่นะหัวเล็กไม่ติด
เออนั่นดิมันจะเยอะอะไรวะ
เอ้าเฟิร์น ดีจ้า
เออใช่เราจะขอรูปคู่
เอาเดี๋ยว
ไม่ถ่ายแล้ว
ถ่าย
เต่าของใหม่ได้เปล่านะมัน
เธอถ่ายให้เราหน่อย
เออ อย่าใส่ตอนฝนตกนะ
ไม่แล้วไม่
อย่าใส่ตอนฝนตก
ใช่ รูปคู่เธอเหรอ
โอ้ย
เธอจะถ่ายรูปคู่ใช่ไหม
กระจกพัง
เออ รูปคู่เรานะ เธอถ่ายให้เราไม่ใช่เธอก้า
อ้าวโอเคแบบอ้าว
ดีครับ
ฮะ
คือเราไม่สวยที่แอบถ่ายเราก็ไม่สวยปะ
สวยบ้านสองแล้วนะ